ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารเนี่ยสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านเก่าแก่
ครับ ครับผม
ร้านนี้ชื่อ
O.V.
ครัว O.V.
O V
วชิราวุธวิทยาลัย
อ่าโอนี่มันย่อย่อมาจากคำว่าโอ
เอา
โอที่แปลว่าแก่
อ่าฮะ
โอแล้วก็วชิวีก็วชิราวุธใช่ไหม
วชิราวุธ
อ๋อเก่าแก่
โอวชิราวุธคือว่าศิษย์เก่าว่างั้นนะแต่นี้
ครับ อ่า
เขารักกันมากนะท่านผู้ชมวชิราวุธเนี่ยรักแบบโอ้โหผมมีความรู้สึกว่าหลายๆโรงเรียนที่รู้จักสวนกุหลาบก็ตามเทพศิรินทร์ก็ตามกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมชัญ
ครับ ใช่
O.V.
อืม
วัดสะเกตนะพวกนี้
วัด แต่ที่นี่เขาหนัด
วัดสะเกตโรงเรียนเขาไง
ของผมไงแล้ว
อ๋อวัดสะเกต
โรงเรียนเขา
เขารักกันเขารักกัน
อ๋อ
ละกัน
รักกัน
เราต้องรักโรงเรียนเรานะไม่ใช่ออกไปแล้วไปด่าโรงเรียนยับ ไม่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 ได้จะถูกเท่าไหร่นะฮะเขามาทำร้านชื่อร้านครัว O.V.
ครับ
แล้ววันนี้ก็จะมาสอนเราทำข้าวผัด เขาเรียกว่าข้าวผัดปลาสลิดโอ้โหมันง่ายมากใช่ไหมท่านผู้ชมคิดใช่ไหมดูเขาทำก่อน
ปลาสลิด ครับ
ดูออมทำก่อนออมนี่เป็นเด็กรุ่นใหม่เลยนะเป็นเด็กรุ่นใหม่เลยตอนแรกกะจะไปตีรันฟันแทงอย่างเดียว
อ๋อ
หรือไม่ก็กะจะเล่นเกมกะลุ่งทางด้านเกม
อ๋อ
พวกเขา
อ่ะ
ฮะ
โดยรูปร่างเขาจะตีรันฟันแทงไหวเลยครับมา
อ่ะ
เฮ้ยเป็นนายแบบได้เลยนะโอ้ยหน้าตารูปร่างได้หมดเลยแต่ว่าคนน่ะ
อ่า อ่ะ
มันรักที่จะเอาดี
อ่า
แล้วทำได้จริงๆท่านผู้ชมแล้วก็ไปเรียนเลยทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมาสอนว่าทำอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณออมแสนโกสิกจากร้านครัว O.V. ครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ออมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหยังหล่อเลย
สวัสดีครับ
เห็นไหมล่ะสูง
อะ
เออ
สวัสดีครับ
ไหมล่ะ
สวัสดีครับ
สูงไหมล่ะ
นี่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สูงไหมล่ะเออ
สูงนี่เห็นไหม
หล่อเลยอะ
นี่นี่อย่างน้อยยืนตรงนี้เลยลูกอย่างน้อยต้องมีร้อยเก้าสิบกว่าเพราะผมสูงร้อยแปดสิบเข้าไปแล้ว
ครับ
ว้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยทำไมอ่ะ
คุณสูงไม่ถึงร้อยแปดสิบ
โอ้ยคุณโอ้ยมีร้อย
ร้อย ร้อยแปดสิบเท่าไหร่
อยากร้อยแปดสิบอ่ะ
ร้อยแปดสิบพอดีครับ
โอ้
ร้อยแปดสิบพอดี
งั้นก็เท่ากันดิ
ครับ
อ่า
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้คุณอยากให้ยิงเดี๋ยวตะคริวขึ้นน่อง
โอ้เดี๋ยวตะคริวขึ้นน่อง
เออ นะ
ร้านครัว O.V. อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงส่วนสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธครับ
อยู่ตรงนั้นเลยส่วนสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธ
ใช่ครับ
เข้าไปอยู่ขวามือ
อยู่ อืม
ร้านเขาจะทึมๆเป็นที่สมาคมของนักเรียนเก่าส่วนมากก็เก่าเลยนะฮะหกสิบคุยกับเจ็ดสิบนี่ผมพูดเรื่องนี้ผมเคยไป
อืม
โอ้ตัวนั้นก็ต้องสวัสดีตัวนี้ก็ต้องคือพูดง่ายๆมีแต่แบบคนเก่าแล้วเขานับญาติกันนะจริงๆนะเขานับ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 กันเลยอ่ะ
พี่น้องไง อืมอืม
เหรอ
จริงๆอ่าต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าใครเป็นใคร
ออมเรียนอยู่ที่ไหน
อ่าจบวชิราวุธเรียนตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ
ครับ
อ๋อเด็กวิลิครู
อืม
มาสวนดุสิตยังไม่พอ
เฮ้ย
คณะ
คณะคหกรรมศาสตร์ครับ
ขากรรมศาสตร์เดี๋ยวยังไม่จบ
นั่นไง ยังไม่จบยังไม่จบ
ฟังตรงนี้พวกเราจะกรี๊ดเลยลูกศิษย์ใคร
อ่าอาจารย์เอกพลครับ
อ๋อ
โอ้
อาจารย์เอกพลชื่อเล่นชื่ออาจารย์
จิมครับ
อาจารย์จิม
ที่แกไปแล้ว
อาจารย์จิม
ลูกศิษย์อาจารย์จิม
อาจารย์จิมแกไปแล้ว อาจารย์จิมแกผมโกรธแกมากเลยนะอาจารย์จิมถ้าดูอยู่ผมโกรธนะ
โอ้ยอย่าโกรธกันเลยเออ
ให้โกรธจริง
ทำไม
เป็นคนเก่งสุดในโลกคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก
ใช่ใช่
ใช่
และเป็นคนที่มีน้ำใจมีจิตใจมีทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกคนหนึ่ง
เออ
แล้วไม่ขี้คุยเลย
ใช่
สอนให้หมดทุกอย่าง แล้วรีบไปดูดิ
อืมอยู่ๆก็ไป
ไม่ถามหน่อยไปไหน
ว่า
เอาไปไปไหน
นู่นดีๆ ไปแล้ว
แต่แกก็ฝากฝีมือไว้เยอะ
แก
ฝากไว้ไหม
เลยนะ
ฝากไว้บ้างครับ
เออ
โอ้โหฝากไว้
ฝากไปบ้าง
ต้องเอาให้ได้นะลูก
บ้าง
ครับ
อาจารย์จิมนี่คือสุดจริงๆนะลูก
ครับ
เอาไว้ให้ได้นะลูกชาวสวนดุสิตอะบอกให้ได้เลยนะถ้าอยู่คหกรรมแล้วไม่ได้ฝีมือจากอาจารย์จิมอะ
โดนแน่
โอ้โหเสียชื่อจริงเสียชื่อ
ถ้าถ้าทำไม่ได้คืนนี้โดนแน่
ไม่ได้ เออเออมาแล้ว
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสิเขาก็มา
โมโหไงโมโห
โอ้โห
โมโห
เรามาดูกันว่าเขาทำกันอย่างไรนะกับเมนูนี้ข้าวผัดปลาสลิดครับ
ไม่ใช่
นี่ครับร้านเขาไม่ต้องห่วงเลยฮะ
โอ้นี่ละน่ารักน่ารัก
ร้านเขาสบายสะอาดเอี่ยมอ่องนี่ใครผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะ
คุณแม่ครับผม
ไม่น่าเชื่อผมนึกว่าพี่สาวอ่ะเฮ้ยจริงๆแม่คุณเหมือนพี่สาวเลยแล้วไงนี่อะไรทำไง
ครับปลาสลิดแดดเดียวครับนึ่ง
เอาไป
นึ่งไฟแรงครับยี่สิบนาทีครับ
นึ่งไฟแรงยี่สิบนาทีได้ใช้ปลาสลิดแดดเดียวเลือกที่มันไม่เค็มมากนะครับ
ใช่ครับ
ยี่สิบนาทีครับ
ครับผมแล้วก็พักให้เย็นครับ
พักให้เย็น
เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะก้างครับ
ครับที่เราไม่แกะก้างเลยตอนร้อนเนี่ยเพราะมันแกะไม่ไหวนะครับ
แล้วก็ <laughs>
อ่าเลยต้องพักให้เย็นแล้วก็เอาก้างออกให้หมด
ครับผม แล้วเสร็จเสร็จแล้วเราก็จะเอามือครับยีเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆครับ
อืม อ่า
ครับ
อ๋อ
ให้ให้เป็นอย่างนี้ยีเลย
ใช่ครับ แล้วแล้วก็ทอดครับ
เอาไปทอดครับในน้ำมันร้อน
ครับแต่เราจะไม่ทอดจนกรอบเลยนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะทอดอีกรอบหนึ่ง
ทอดครั้งแรกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ว่าง่ายๆ
ครับใช่ครับ
พักให้เย็นพักให้เย็นเลยนะท่านผู้ชมแล้วนำมาทอดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับทีนี้ทอดให้กรอบเลยครับ
คราวนี้มันจะกรอบเลย
ใช่ครับ
แล้วมันจะกรอบนานด้วยนะท่านผู้ชม
ครับ
มันจะกรอบได้นานเลยอยู่นานเลยกรอบแบบนี้แต่ถ้าทอดทีเดียวไม่กรอบแน่นอนมันจะเหนียว
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยคราวนี้
เราก็จะเอาน้ำมันกระเทียมเจียวครับผัด
ใส่ลงไป
ผัดกับพริกขี้หนูสวนครับ
นี่
ครับ
แต่พริกขี้หนูสวนไม่ต้องไปบุไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับ
ผัดเป็นลูกอย่างนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็ใส่ข้าวหอมมะลิครับ
แล้ว ข้าวหอมมะลิใส่ลงไป
ครับผัดให้เข้ากันครับ
ท่านผู้ชมดูนะครับผัดให้เข้ากัน
เสร็จแล้วปรุงด้วยซีอิ๊วขาวครับหนึ่งช้อนครับ
แต่งรสด้วยซีอิ๊วขาว
แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนครับ
นิดหน่อยครึ่งช้อน
ครับแล้วก็เร่งไฟครับผัดให้แห้งครับ
เร่งไฟแล้วผัดให้แห้ง
ใช่ครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวครับ
นี่ กระเทียมเจียวลงไป
ครับแล้วก็ใส่ปลาสลิดป่น
ที่เมื่อกี้เราทำไว้
ใช่ครับเนี่ยครับ
ใส่ลงไป
ครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ
ผัดให้เข้ากัน
แล้วก็ปิดไฟครับผม
ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วปิดไฟ
ใช่ครับ
เข้าจาน วางบนใบตอง
ครับ
และเครื่องเคียงทั้งหลายเป็นอันเสร็จสิ้น ข้าวผัดปลาสลิดครับ
โอ้ โอ้
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
โอ
ครับ
้
มันไม่ได้ยากเลยนะผู้ชมมันเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ยากเลยแต่บังเอิญมันมีเคล็ดลับ
ครับ
มันเป็นเคล็ดลับที่ถ้าท่านไม่รู้ไม่มีวันทำอร่อย ข้อที่หนึ่งการผัดปลาสลิดต้องผัดกี่ที
ปลาสลิด
ต้องทอดทันโทษ
อ๋อ
ทอด
ไม่ใช่ผัดทอด
ครับทอดสองรอบครับ
สองรอบ
ครับ
ครั้งแรกถ้าเกิดว่าทอดแล้วเอามาใช้เลยปลาสลิดมันจะเหนียว
ใช่ครับ
มันจะมีคำว่ากรอบ
ครับ
อ๋อ
เวลาที่ท่านทำท่านต้องทำตามเขานะฮะทอดครั้งแรกประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทิ้งไว้จนเย็น
แกะแป้ง
เย็นแล้วก็นำมาทอดใหม่คราวนี้ขึ้นมากรอบ
ทอดใหม่ กรอบนานด้วย
อยู่ได้เจ็ดเดือนสามสิบ
โอ้ไม่ขนาดนั้นมันนานไป
เอานะ
เคย
วันสองวันก็พอแล้ว
เคย เคยมีคนเก็บไว้สามปีกว่า
สามปีกว่า
โอ้ปีกว่า
เป็นยังไงครับอาจารย์
กินไม่ได้ฮะ
ทำไมเสีย
เสียครับผมเสีย
เสียเสียเพราะฉะนั้นจริงๆนะต้องทำวิธีนี้ เวลาที่ท่านทอดอะไรก็ตามที่อยากให้มันกรอบถ้าเป็นปลาต้องทำวิธีนี้หมด
ฮะ
ครับ
สองครั้ง
ร้าน ทั้งนั้นน่ะ ร้านเจ๊แดงสมัยก่อนที่อยู่ที่สมุทรอะไรอะสมุทรเขาเรียกอะไรนะ
สมุทร
สงครามสมุทรสาคร
สงคราม
สงคราม
ต้องการ
สงคราม
สมุทรสงครามเนี่ยไปดูเขาทอดปลาเขาทอดแบบนี้ทอดแบบนี้ทอดทิ้งทอดทิ้งทอดทิ้งแล้วเวลาลูกค้ามาจะกินอีกทีก็ทอดใหม่อีกที
อ๋
ใช่
กรอบเลย
อ๋อแดงซีฟู้ดแดง
อ
อ่ะกรอบเลยกรอบเลยวิธี
อาหารทะเล
ใช่
การเพราะฉะนั้นนี่ก็ทำแบบนี้นั่นที่หนึ่งนั่นที่หนึ่งสองเลือกปลาสลิดเลือกไงครับ
ก็เลือกแบบที่ไม่เค็มมากครับ
อืม
ใช่ครับเนื้อรสมันจะพอดีครับกับข้าว
มัน
ครับ
มันจะพอดีเนี่ยค่ะต้องเลือกที่มันไม่เค็มมากพูดง่ายปลาสลิดที่มันแดดเดียวจริงๆอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่แดดเดียวแล้วลืมไปนอนเอ้ย
ใช่
ไม่แต่แต่
อ๋อคือแดด
อ่า
ดีตรงดีตรงที่เขาเอาไปนึ่งไง
ใช่
เนี่ยเขาคิดออกถ้าบางคนอาจจะแบบเอามาสับมาทำอะไรหรือไม่ก็เอาไปใช้วิธีอื่นก็คือทอดทั้งตัวแล้วค่อยมายีแต่เขานึ่งไง
สะอาดเนี่ย อ่ะ นึกก่อน
นึ่ง
มันไม่สกปรกแล้วมันไม่สกปรกด้วยไง
มันทำให้ฟูไง มันทำให้ฟูได้
มันสะอาดมันสบายเลย
ครับ
สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งท่านจะทำข้าวผัดใช่ไหมฮะ ใช้ข้าว
อ่าข้าวหอมมะลิครับแบบหุงแล้วก็ ผึ่งลมทิ้งไว้ครับ
ข้าวหอมมะลิ หุงแล้วก็ผึ่งลมทิ้งหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในหม้อนะฮะ มันก็ต้องเอามาผึ่งลมไง
พอ
ครับ
พอเราหุงเสร็จปุ๊บเราตักออกมาอย่าง
สวยๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ผึ่ง
เงี้ยเหรอแล้วปรุง
ใช่ครับ
ลมแล้วยังไม่พอ เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น
ครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ นี่มันความลับสุดๆเลย
ครับ
เอาไปแช่ตู้เย็น
เออ
ไม่แฉะ
ให้มันเย็นแล้วให้ข้าวมันเย็นอ่ะเนี่ยให้ข้าวมันเย็น
เออเออขอโทษนะ
แล้วถึงจะเอามาผัด
เออ
แล้วมันจะอร่อยจริงๆท่านผู้ชมถ้าไม่ได้แบบนี้จริงๆมันก็ไม่อร่อยแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำอะไรหลายๆอย่างหรืออะไรหลายๆแบบเนี้ยออกมาเราจะรู้ว่าเขามีวิธีการทีนี้ร้านเขามืออาชีพขนาดไหนเวลาที่ทำข้าวพวกนี้แล้วน้ำปลาพริกต้องอร่อยใช่ไหม
อ๋อ
นี่ฮะ
อ่า
นี่ดูเขาทำน้ำปลาพริกดิ
อ่า
นี่นี่ดูดูดูเขาซอยพริกอ่ะถามจริงชอบใจไหมเนี่ย
ชอบมาก
ชอบใจไหมเนี่ยท่านผู้ชมเออ
ละเอียดยิบ
ทั้งมะนาวทั้ง
ท่านผู้ชมจะกินข้าวผัดพวกนี้นะ
พริก ครับ
ถ้ามุดว่าซอยใหญ่เบ้อเร่อเท่ออย่างเงี้ย
ต้อง ต้องแบบนี้
อ่า
ต้องแบบนี้แล้วต้องใช้พริกขี้หนูสวนเนี่ยนะ
โอ้โห
ไม่ใช่ใช้พริกเขียวมาซอยนะ
จัดจ้าน
จัดจ้านไหม
จัดจ้านย่านนี้
โอ้โหในย่านนี้เลยแล้วมีหอมเนี่ยเห็นไหม
ใช่
ขอทีได้ไหม
อืม อุ้ยของหอม
หอมเหรอครับ
หอมทีหนึ่ง
โอ้ย
แล้วเครื่องเคียงเวลาที่กินด้วยกันก็แน่นอนมีหอม
น้อง น้องก็พูดไม่ออกเลย
อ๋อ
มี มะนาว
ครับ
แล้วก็มี
อืม
แตงกวามะเขือเทศครับ
ครับผม
เริ่มเลย
ขออนุญาต
ขออนุญาต
เริ่มเลย นะฮะอยู่ตรงนี้แหละครับ
ตอนออมทำกับข้าวดูเขามีความสุขนะแบบหน้าตาแบบ
อื
หืม
ม
คุณคุณเชื่อไหมสิ่งหนึ่งที่ผมผมฟังแล้วผมรู้สึก หมั่นไส้นิดๆและตังหงิดตังหงิด
เชิญนะฮะ ว่า
แต่ก็มีความรู้สึกว่าเขา เขาใส่ใจรายละเอียด
ครับ
เมื่อกี้เราเห็นพริกขี้หนูป่ะที่เขาเอาไปทอดอ่ะที่เขาไปนั่น
อ๋ออันแรกเลย
อ่ะเขาไม่ได้บูเลยนะ
ที่เขาโยนลงไปเลยนะ
ใช่ใช่นั่นน่ะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
มันจะได้กลิ่นรส อย่างแท้จริงของของตัวเปลือกมันเขาไม่ได้ต้องการข้างในมันเลย
อ๋อให้น้ำมันตรงผิวมันเนี่ยเหรอ
เออเออนั่นนะความดัดจริตนะ
ใช่ครับ
อืม
แต่มันเป็นความดัดจริตที่ดีมากนะ
โทษโทษพี่ถามเป็นความรู้
ครับ
ไอ้ใบตองนี่เราต้องกินด้วยไหม
อ่าไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ
<laughs> ใช่ครับ
พี่ตลกไหมพี่ตลก
โอเคโอเค
อ๋ออ๋อ อ๋อก็ชมมั่วตัวจริง บริ
เกรงใจ
บริขำไม่ได้หน่อยไม่ต้องไปบอกกับขำมากเดี๋ยวมันเคยตัวออม
โอ้โห
อร่อย
มันจะอร่อยอย่างเดียวปลาสลิดมันยังกรอบอยู่จริงๆมันยังกรอบอยู่จริงๆทั้งที่เอาไป
ใช่
มันกรอบ
ผัดแล้ว
แล้วก็ ความแตกต่างคือเขาใช้เนื้อกระเทียมสับเจียว
อืมอืม
ใช่ครับ
ให้มันมี texture กรอบชัดเขาไม่ได้เน้นกลิ่นนะเขาเน้นความกรอบเพราะฉะนั้นมันกรอบปลาสลิดกรอบกระเทียมแล้วก็ผัดแบบ clean clean นะต้องบอกตรงๆว่า
ขอน้ำปลานิดหนึ่ง
ผัดแบบ clean clean มันไม่เหมือนข้าวผัดทั่วๆไป
มันอร่อยมากนะมันอร่อย
ไม่ได้เหมือนข้าว
อร่อย
มากนะ
ผัดปลาสลิดที่
อร่อย
แต่แค่อยากเจอ
ใส่หลายๆอย่าง
ใช่
อร่อยเลย
เครื่องปรุงรสของเขาแทบจะไม่มีเลยใส่ซีอิ๊วนิดเดียวจริงๆเค็มก็เค็มปลาสลิดไปแล้ว นะนัวๆหอม
อร่อยจริง ร้านครัว O.V นี่อยู่ถนนพิชัยนะผู้ชมหลังโรงเรียนวชิราวุธนะฮะ
อยู่ถนนพิชัยครับ
นะฮะใครเป็นศิษย์เก่าหรือว่าจะเป็น
อยู่หลัง
เลี้ยวประตู
ไม่ใช่ก็ไปกินได้อร่อยฮะ
เลี้ยวประตูแรกเลี้ยวประตูแรกอยู่ขวามืออืมอร่อย
อืมอร่อย
เฮ้ยอร่อย
ครับอร่อย
ผมกล้าชมเลยฮะว่าเมนูนี้อร่อยจริงๆแล้วผมกล้าพูดได้เลยว่าท่านไปทำเนี่ย จะไม่มีคำว่าผิดหวังแต่ถ้าขี้เกียจ
ครับ
อ่า
ไปที่ O.V
ครับ
ครัว O.V ร้านนี้เก่าแก่ท่านผู้ชมไปไงก็ไม่ผิดหวังแม่ครัวเนี่ยโอ้โห
ยังไงฮะ
และเด็กเสิร์ฟ
อย่างนี้เลยไม่เนี่ยเดี๋ยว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 
สวยฮะหมายถึงว่าสวย
แม่ครัวเนี่ยเรื่องหนึ่งเด็กเสิร์ฟนี่
อ่ะ เด็กเก็บอย่างนี้เลยสวย
สวย
เจ็ดสิบขึ้นเจ็ดสิบ
โอ้
แล้วแล้วที่สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่สำคัญเด็กเสิร์ฟเจ็ดสิบขึ้นเนี่ย ผู้ชายล้วนเลยครับ เพราะที่นี่ผู้ชายทำงานหมดเลย เพราะเป็น O.V
แล้วแล้วไม่ต้องไปกลัวเวลาคุยอะไรด้วยพูดอะไรด้วยพูดไปเต็มที่ได้เลยพูดพูดดังๆได้เลย
พูดไปเถอะไม่
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าอะไร
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ล้อเล่นเขานะ
ล้อเล่นนะ
วันนี้ขอขอบคุณคุณออม
เอ้ยออมโอเค
ขอขอบคุณร้านครัว O.V ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเขายังรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ร้านแบบนี้ท่านผู้ชมไปเถอะ
ใช่
ไม่เสียทีหรอกไม่เสียทีลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าเกิดไปสมุทรสงครามแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ที่ร้านลุงเก้งซีฟู้ดนะครับมีทีเด็ดเยอะเลยครับ
มกขี้เหล็กครับ
ถึงจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าท่านรักอาหารอีสานนะท่านไม่มีคำว่าผิดหวัง
พอกินกับข้าวมันอร่อยมากเลยนะครับ
อืมอร่อยมาก
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เย้